คิดเหมือนกันไหมคะทุกคนว่ากระแสของน้องต้นข้าวมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ แม่พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วปลื้มใจแทนน้องแล้วก็ผู้ดูแลน้องทุกๆคนเลยเพราะว่าตอนนี้น้องต้นข้าวได้ทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จแล้วนั่นก็คือการที่น้องมี FC เป็นของตัวเองได้ร้องเพลงแล้วก็มีคนชื่นชอบในบทเพลงของน้องได้สร้างบ้านให้ย่าได้อะไรหลายๆอย่างเลยทุกคนนี่คือสิ่งที่เด็กคนนี้ควรจะได้รับเลยค่ะแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่า FC คนที่เข้ามาติดตามน้องคนที่ชื่นชมชื่นชอบในเสียงเพลงแบบลูกทุ่งไทยแท้ๆถ้าใครที่หลงเข้ามาฟังน้องต้นข้าวนะรับรองเลยว่าจะต้องจอดดูอยู่นานๆแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าเสียงของน้องมีเสน่ห์มากๆสามารถที่จะแบบว่าเรียกแขกเลยค่ะให้แบบหยุดดูให้แบบหยุดฟังในคราแรกเลยเสียงที่ไพเราะหวานละมุนมีเสน่ห์แล้วก็รอยยิ้มของน้องที่เป็นมิตรคือฟังเพลงแล้วเราดู อากัปปฏิกิริยาของน้องเวลาทำการแสดงมัน balance แล้วก็มีความสุขจริงๆค่ะ แล้วทีเนี้ยจะวัดได้ตรงไหนอะว่าน้องมี FC เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ มองด้วยตาเปล่าเลยนะคะก็คืออย่างแรกเลยหน้าเวทีอะ เราจะเห็นเลยว่าเวลาน้องไปทำการแสดงไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่จะมีคนที่แบบว่าไปติดขอบเวทีไปให้กำลังใจน้องตั้งแต่เริ่มต้นรายการพอน้องกลับบ้านนะคะน้องร้องจบปุ๊บ FC ของน้องก็กลับด้วยค่ะนั่นคือ FC ของน้องเลยยิ่งถ้าเวลาเวทีไหนที่มีการแสดงต่อนะไม่ได้จบที่น้องต้นข้าวแล้วพอเวลาน้องแบบว่าอำลาทุกๆคนแบบสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ลงไปด้านล่างเราจะเห็นเลยว่าผึ้งแตกรังหรือไม่ก็ผึ้งกลับรังกันเลยนั่นคือ FC ที่ติดตามน้องจริงๆเขาไม่ได้มาติดตามคนอื่นแต่เวลาช่วงก่อนน้องทำการแสดงเขาอาจจะไปรอน้องไงแต่น้องทำการแสดงเสร็จปุ๊บเขาก็กลับปั๊บเลยนั่นคือตัววัดอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็อย่างช่องไลฟ์สดต่างๆเราจะเห็นเลยค่ะว่า มีคนเข้าไปดูเรียลไทม์คนที่ไม่ได้ไปหน้าเวที เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างหลายๆช่องเลยมีคนเข้าไปดูในไลฟ์สดกันเยอะมากๆ เวลาวันไหนที่ช่องของน้องต้นข้าวไปไลฟ์สดนะ เราจะเห็นเลยว่าคนคือนอกจากการที่จะไปดูไลฟ์สดแล้ว คือเข้าไปให้กำลังใจช่องของน้องต้นข้าวด้วยอะนับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมื่อก่อนตอนที่ช่องของน้องอาจจะไม่ได้เป็นไลฟ์สดนั้นในบางวันเราจะเห็นเลยช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องของเฮียหมู ช่องของ น้องแมงกะบี้ ช่องของจ่าออสแล้วก็ช่องของพี่มานา แล้วก็อีกหลายๆช่องเลย ก็จะมี FC เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม นั่นคือเขาอะเข้าไปดูการแสดงของน้องคนที่ชื่นชม ชื่นชอบในเสียงเพลงลูกทุ่ง แต่ทีนี้นักร้องลูกทุ่งก็มีเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ทำไมคนถึง เข้ามาติดตามน้องต้นข้าวกันมาก เพราะว่าน้องต้นข้าวนะคะเป็นคนที่บอกได้เลยว่าเพชรในโคลนตมเลยแหละ คือน้องอ่ะเป็นคอลูกทุ่งที่เป็นลูกทุ่งจริงๆ ลูกทุ่งแท้ๆเลย แล้วการร้องของน้องต้นข้าวแต่ละครั้งอ่ะมันทำให้คนที่แบบชื่นชมในเพลงลูกทุ่งอ่ะเขาเหมือนกับหลุดไปอยู่ในโลกของ ดนตรีที่เป็นเพลงลูกทุ่งเมื่อสมัยอดีตที่ผ่านมาไงน้องสามารถที่จะดึงทุกคนเข้าไปอยู่ในโลกของน้องที่น้องกำลังสร้างโลกแห่งความสุขโลกดนตรีได้ นั่นคือเสน่ห์ของน้องต้นข้าวเลยค่ะ ไม่ใช่แค่การที่น้องร้องเพลงเพราะแล้วคนก็แค่ฟัง แต่คนคือหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของน้องต้นข้าวได้ ฟังแล้วก็แบบว่าอยากฟังซ้ำ1ชั่วโมงแบบปกติแล้วอ่ะ ถ้าเกิดคนแค่ร้องเพราะเฉยๆ ก็อาจจะแบบติดใจแค่เพลงหนึ่งเพลงที่ชอบแค่นั้น เพลงอื่นที่แบบเขาอาจจะแบบไม่ได้ชอบอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจฟัง แต่สำหรับของน้องต้นข้าวอ่ะ1ชั่วโมงอ่ะทุกคนมันเหมือนกับแบบไม่กี่นาทีเองอ่ะ เพราะว่าในการที่เราหลงเข้าไปอยู่ในโลกของน้องต้นข้าวแล้ว มันเป็นอะไรที่มันมีความสุขพอมันมีความสุขเวลา1ชั่วโมงมันแค่แป๊บเดียวเองอะเรายังเรียกร้องอยากจะฟังเพลงต่ออยากจะดูการแสดงของน้องต่อ นั่นหมายความว่าน้องประสบความสำเร็จมากๆเลยในการที่ดึง FC เข้าไปอยู่ในหมู่เม้นของน้องได้ และนะคะ นอกจาก การที่คนเข้าไปดูในไลฟ์สดแล้วคนไปดูหน้าเวทีแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดๆเลยว่าเป็น FC ของน้องจริงๆที่ไปให้กำลังใจ เรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องแบบอย่างเช่นอากาศร้อนมากๆ หรือไม่ก็ฝนตก เราลองเอาตัวเราวัดก็แล้วกันนะคะทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไป ดูคอนเสิร์ตเนี่ยเราชอบลูกทุ่งแล้วเราจะไปดูคอนเสิร์ตแต่ทีเนี้ยพอเรารู้มาอยู่แล้วว่าโอ้ฝนมันเริ่มตั้งเค้าแล้วอ่ะแต่คุณชอบเพลงลูกทุ่งแต่ไม่ได้หมายความว่า คุณจะชอบศิลปินคนนั้นมากสักเท่าไหร่แค่ชอบแบบอยากจะไปดูหน้าเวทีอยากจะไปฟังเพลงลูกทุ่งอ่ะถามว่าคุณจะไปหรือไม่ถ้าเห็นว่าท้องฟ้ามันเริ่มจะมืดเริ่มแบบว่าฝนมันต้องตกแน่ๆเลย ถ้าคุณน่ะไม่ได้แบบว่ารักศิลปินคนนั้นจริงๆถามว่าพวกคุณจะใส่ชุดกันฝนถือร่มไปแล้วไปนั่งอยู่หน้าเวทีให้กำลังใจไหมหรือนอนหลับอยู่ที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวแบบไม่สบายไปนั่งตรงนั้นมันก็แบบโอเปียกแฉะจะไปนั่งทำไมอะไรแบบเนี้ยอยากจะฟังเพลงก็หาฟังเอาก็ได้ในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลตั้งเยอะแยะและยิ่งถ้าเกิดว่ารู้ว่าศิลปิน เขาไปทำการแสดงแล้วมีคนไปไลฟ์สดด้วยเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเปิดดูอยู่ที่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปนั่งตากฝนถูกไหมถ้าเกิดเป็นฟ้านะ ถ้าเกิดว่าฟ้าแบบไม่ได้แบบว่าผูกติดกับความรู้สึกที่เราชอบชื่นชมชื่นชอบในตัวศิลปินคนเนี้ยแต่ชอบเสียงเพลงลูกทุ่งอ่ะ ฟ้าไม่ไป อ่ะจริงๆเพราะว่าอะไรคือทุกคนจะให้แบบว่าไปตากฝนแล้วแบบเพื่อที่จะไปดูคอนเสิร์ตแค่นั้นเองแล้วต้องแบบไปนั่งตากฝนเสี่ยงกับ อะไรที่แบบมันอันตรายอ่ะฝนฟ้าอากาศมันไม่เป็นใจแล้วแบบ จะไปทำไมอ่ะหาฟังเราตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าฟ้าแบบชอบศิลปินคนนี้มากๆคือปลื้มมากๆเป็นศิลปินในดวงใจเลยอ่ะฟ้าไปค่ะไปให้กำลังใจต่อให้แบบว่าอาจจะอยู่ไม่ทั้งงานแต่จะไปให้กำลังใจอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ชอบแค่เสียงเพลงอย่างเดียวไงแต่ชื่นชมชื่นชอบในตัวศิลปินด้วยดังนั้นฟ้าน่ะไปให้กำลังใจอย่างแน่นอน นี่คือตัววัดที่แบบชั้นดีอีกหนึ่งอย่างเลยที่เราเห็นเลยว่าตอนฝนตกเห็นไหมคะว่า FC ก็ไม่หนีค่ะเตรียมพร้อมไปเรียบร้อยแล้วชุดกันฝนร่มเอยแล้วก็นะคะโอ้โหอยู่กันแน่นหน้าเวทีมากๆเลยนั่นหมายความว่าเขาชื่นชมชื่นชอบในตัวน้องต้นข้าว ซึ่งนะคะน้องต้นข้าว มีเพลงแบบโอ้โหแบบไม่ได้เป็นเพลงของตัวเองที่แบบว่าเนี่ย คือเป็นบทเพลงของน้องต้นข้าวเลยน้องต้นข้าวร้องเพลงหลากหลายของศิลปินมากๆดังนั้นความชอบของแต่ละคนบางคนอาจจะชอบเพลงของศิลปินคนนี้อย่างเช่น FC ของแม่ผึ้งเนี่ยชอบเพลงของแม่ผึ้งแต่อาจจะไม่ได้ชอบเพลงของศิลปินท่านอื่นอ่ะแต่ทำไมทุกคนถึงไปฟังแบบ น้องรวมมิตรเพลงลูกทุ่งของหลายๆศิลปินเลย ก็เพราะว่าชอบในตัวน้องต้นข้าวไงล่ะคะ นี่แหละค่ะคือจะเห็นได้เลยว่ากระแสของน้องต้นข้าวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และยังไม่มีวันที่จะบอกว่าตอนเนี้ยยังมองไม่เห็นเลยว่าจะลดน้อยลงมีแต่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าตัวของน้องต้นข้าวเองก็พัฒนาฝีมืออยู่ตลอด แล้วก็ โลกโซเชียลเองนะคะก็ช่วยกันโปรโมทน้องไปในตัวฐาน FC เอ่ย ยูทูบเบอร์ต่างๆเอ่ยแล้วก็คนดังหลายๆท่านเลยที่ออกมาการันตีออกมาชื่นชม นี่แหละค่ะ จะทำให้น้องต้นข้าวน่ะยืนอยู่บนเวทีของ ความเป็นศิลปินไปเรื่อยๆ แล้วก็ยืนอยู่ได้นานและนับวันนะคะออร่าความเป็นราชินีลูกทุ่งคนต่อไป มันก็มีฉายแววเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็นะคะให้กำลังใจน้องให้สานฝันไปสู่จุดสูงสุดของน้องต้นข้าวให้ได้เลยค่ะ